สวัสดีครับผู้ชมวันนี้ THAI IQ PLUS ช่วงเกษตรเดลิเวอรี่นะครับผม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาปลูก ผักกรีนคอสนะครับหรือผักสลัดนะครับแซมในร่องแปลงของเจ้า Colocasia Pharaoh's mask นะครับซึ่ง เราจะทำการปลูกทั้งเจ้าโคโลคาเซียและ ต้นพันธุ์ของกรีนคอสหรือผักสลัดต่างๆนะครับลงไปในแปลงเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งผมจะไล่มาตั้งแต่วิธีการแรกตั้งแต่การเตรียมดินเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าวิธีการปลูกเราทำอย่างไรแล้วก็ ผักโตขึ้นแบบนี้เรามีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันในคลิปเลยครับ ตัวนี้คือแปลงขยายพันธุ์เจ้า Colocasia Pharaoh's mask นะครับผมแต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือผมจะนำเจ้าผักสลัดนะครับคือจำพวกคอสกรีนคอสนะครับกรีนโอ๊กนะครับมาปลูกแซมระหว่างร่องกลางของเจ้า Colocasia Pharaoh's mask นะครับผม ตัวนี้ผมอาจจะย่อๆหน่อยนะครับเพราะว่าการปลูกค่อนข้างจะใช้เวลานานแล้วก็หลายวันนะครับนี่ผมเตรียมดินนะครับ ผมขุดแปลงนะครับแล้วก็ผสมดินปลูกนะครับผมซึ่งในดินปลูกนะครับที่ผมจะปลูกฟาโรห์แมสจะมีทั้งแกลบเก่าแกลบใหม่นะครับ แล้วก็มีทรายนะครับ ผมใช้อัตราส่วน1ต่อ1เลยนะครับผมทั้งหมดนะครับใช้1ส่วนทั้งหมดแล้วก็เอามาลงในแปลงนี้นะครับก็จะมี ดินปลูกนะครับ ดินร่วนทั่วไปนะครับหรือดินปลูกนะครับผมแล้วก็จะมี ดินปลูกใบก้ามปูแกลบเก่าแกลบใหม่แกลบดำนะครับ มาผสมนะครับแล้วก็นอกเหนือจาก2ตัวนี้ก็จะมีตัว พีทมอสนะครับ ที่ผมจะใช้ถ้าท่านใดมีพีทมอสเยอะนะครับสามารถใช้2อัตราส่วน2ส่วนเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับขุยมะพร้าวสับละเอียดนะครับผม ตัวขุยมะพร้าวสับละเอียดนะครับจะดีนะครับก็คือช่วยทำให้ดินร่วนซุยนะครับผม ส่วนเจ้าทรายผมก็ใช้นะครับ1ส่วนตัวนี้โคโลคาเซียเขาเป็น บอนหรือเผือกจำพวกที่ชอบน้ำนะครับ ผมก็เลยนำทรายมาผสมในอีกหนึ่งอัตราส่วนนะครับสำหรับท่านใดที่มีแค่ ดินร่วนนะครับแล้วก็มีปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็จะมีพวกแกลบเก่านะครับ3ตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าหาดินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี่ครับมันจะทำให้ดินเรานะครับร่วนนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับผมแนะนำเลยนะครับมูลขี้ไก่นะครับที่มีแกลบนะครับเยอะๆนะครับตัวนั้นจะดีขึ้นมานิดนึงนะครับจะทำให้ดินเราร่วนแล้วก็ ทำให้การ ขยายหน่อพันธุ์ของ Colocasia Pharaoh's mask ดีขึ้นนะครับแต่ว่า เราจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับผมก็คือ ผมจะปลูกผักสลัดนะครับแซมระหว่างกลางนะครับ นี่ก็คือแปลงผมนะครับ ยาว8เมตรนะครับ กว้าง 1.2 เมตรนะครับหรือเมตร 120 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ หน่อหรือหัวของเจ้า Colocasia Pharaoh's mask นะครับ ผมนำมาขยายพันธุ์นะครับโดยวิธีการนำหน่อนะครับหัวนะครับ มาแช่น้ำนะครับ น้ำจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือตอนแรกนะครับ สักครู่นะ นี่นะครับเอาแช่แบบนี้เลยนะครับ น้ำที่ผมใช้แช่เพื่อให้หน่อเขาโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับง่ายมากนะครับผมใช้เป็นน้ำเปล่านะครับแล้วก็ผสมตัวนี้ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับลงไปนะครับอัตราส่วนนะครับ ประมาณน้ำ5 ลิตรนะครับแล้วก็ ตัว นี่นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับแค่3ช้อนโต๊ะนะครับคนๆแล้วก็ นำมาแช่ไว้นะครับ ตัวนี้ผมแช่ไว้นะครับ2สัปดาห์นะครับแต่ว่าจะมีบางตัวที่ผมมาแช่นะครับนี่คือ1สัปดาห์นะครับก็จะหน่อก็ขึ้นมาประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับเราก็ นำเขาออกมานะครับเพื่อที่จะนำไปแปลงปลูกนะครับ โอเคนะ แปลงปลูกผมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปลูกเลยนะครับ วิธีการปลูกนะครับก็คือการ คำนวณระยะห่างนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็นำท่อนพันธุ์นะครับหรือต้นพันธุ์ของ Colocasia Pharaoh's mask นะครับผมมาวางเพื่อกะระยะในการ ขุดหลุมเพื่อปลูกนะครับผมจะใช้หลักการก็คือว่า ตัว ท่อนอิฐบล็อกนะครับมีความยาว 40 เซนติเมตรนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับเห็นไหมครับคือ ตรงนี้นะครับผมก็จะแบ่งเป็น3แนวนะครับ3แถวนะครับ1 2 3นะครับแต่ระยะห่างระหว่างแถวนะครับตัวนี้ผมจะใช้จากจุดนี้นะครับ วิ่งตรงไปยังจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นแถวแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ1แถวนะครับ1แถวนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับยาวไปจนสุดโน่นเลยนะครับ เมื่อเราวางแนวเสร็จแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวก็ไปดูวิธีการปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู1ต้นนะครับ วิธีการปลูกนะครับง่ายมากเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับทำการขุดหลุมนะครับ ถ้าใครมีพลั่วเล็กนะครับก็ทำการขุดลงไปด้านล่างนะครับลงไปสักประมาณ10เซนติเมตรนะครับ8-10เซนติเมตรครับ แบบนี้นะครับถ้าใครมีปุ๋ยมูลสัตว์นะครับหรือปุ๋ยคอกนะครับ ก็ทำการรองนะครับตักเพื่อรองก้นหลุมนะครับสักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็วางต้นพันธุ์ของฟาโรแมสนะครับลงไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็กลบนะครับ กลบแบบนี้เลยนะครับผม เสร็จนะครับผม แล้วก็ทำแบบนี้นะครับจนเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมไปทำเสร็จก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะทำให้ดูว่าทำอย่างไรต่อนะครับผม โอเคนะครับต้นนี้ก็เป็นหน่อพันธุ์ต้นสุดท้ายนะครับ วางไปเลยนะครับ แล้วก็กลบ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้นะครับผม นี่เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งหมด3แถวนะครับแต่ว่าแถวกลางนะครับบางแถวผมก็จะมีหน่อพันธุ์ที่เราเพาะไว้มันเกินนะครับผมก็จะนำมาลงด้วยนะครับจะมี2หน่อนะครับอย่างเช่น นี่นะครับ มี2หน่อ โอเคนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับพอเราปลูกนี้เราต้องรีบรดน้ำเลยนะครับเพื่อให้เขาชุ่มนะครับเพราะว่า Colocasia Pharaoh's mask นะครับเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับหรือพืชตระกูลโคโลคาเซียนะครับส่วนใหญ่แล้วจะชอบน้ำเดี๋ยวผมจะนำตัวกรีนคอสนะครับไปแซมนะครับแล้วก็มีผักสลัดบางตัวแล้วก็จะเป็นเรดโอ๊คนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสลัดแก้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำตัวกรีนคอสไปปลูกระหว่างแถวนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะอึดอัดเกินไปไหมหรือผมอาจจะปลูกรอบๆนะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับผมคำนวณดูแล้วนะครับผมน่าจะปลูกได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมก็คือผมจะปลูกสลับนะครับระหว่างแถวของ Colocasia Pharaoh's mask นะครับผมก็คือ ตัวต้นโคโลคาเซียอยู่ตรงนี้นะครับผมจะย้าย มาปลูกเจ้าคอสนะครับอยู่จุดนี้นะครับ1ต้นแล้วก็สลับไป1ต้นอย่างนี้นะครับสลับแบบนี้นะครับเพื่อ ให้แถวเขาไม่ตรงกันนะครับเพราะว่าอายุการเก็บเกี่ยวของเจ้าคอสนะครับหรือผักสลัดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ45วันนะครับแต่เจ้า Colocasia Pharaoh's mask เราปลูกเพื่อตั้งต้นแล้วก็ตัดหน่อขายนะครับผม ดังนั้นแล้วอีกประมาณ1เดือนครึ่งนะครับ45วันหรือประมาณ45วันเราก็สามารถเก็บเกี่ยวเจ้า ผักกรีนคอสพวกนี้ได้แล้วนะครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะมาลงมือปลูกเลยนะครับก็คืออันดับแรกนะครับก็ทำการขุดหลุม สักประมาณ8เส้นนะครับแล้วก็ดึงนะครับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาขึ้นมาจะเห็นว่าเขามีรากนะครับตัวนี้ผมก็เพาะเองนะครับผมแล้วก็นำไปวางแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมแล้วก็กลบนะครับ กลบ แล้วก็กดให้แน่นนิดนึงนะครับแบบนี้นะครับ อีก1ต้นนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วนะครับ เราต้องเร่งมือหน่อยครับไม่งั้นจะถ่ายอัดวิดีโอไม่ได้นะครับนี่นะครับ กลบนะครับ ผมก็จะปลูกนะครับแบบนี้นะครับ สลับนะครับแล้วก็จะปลูก สลับเดี๋ยวทำให้ดูอีกนะ2ต้นนะครับ ไม่มีผู้ช่วยนะครับวันนี้อัดเองก็เลยจะยากหน่อยนะครับ นี่นะครับ กลบ ครับ กลบ ประมาณนี้นะครับนี่คือกรีนคอสนะครับผม แล้วก็สลับกับเจ้า Colocasia Pharaoh's mask นะครับแถวนี้ก็จะปลูกได้อีก1ต้น1ต้นแสดงว่าแถวนี้จะได้4นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเร่งมือปลูกก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาให้ดูกันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผมก็ปลูกเจ้ากรีนคอสนะครับแล้วก็จะมีผักสลัดแก้วแล้วก็จะมีเรดโอ๊คนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะรดน้ำนะครับพอรดน้ำเสร็จผมก็จะเอา ฟางข้าวนะครับมาคลุมนะครับ แบบนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามา โอเคครับเดี๋ยวเรามารดน้ำก่อนนะครับ เนื่องจากผักยังเล็กอยู่นะครับการรดน้ำต้องทำให้เป็นลักษณะของฟอกกี้นะครับหรือการทำเป็นฝอยๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมรดน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวพอคลุมฟางเสร็จแล้วผมจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับแล้วตอนนี้ผมก็นำฟางข้าวนะครับ มา คลุมนะครับทั่วทั้งแปลงเลยนะครับผม เพื่อรักษา ความชื้นนะครับผมเพราะว่า เขายังเป็น ต้นพันธุ์ที่นำมาลงใหม่นะครับ การรดน้ำเช้าเย็นอาจจะไม่เพียงพอเราก็เลยต้องใช้วิธีการคลุมหน้าดินนะครับ นอกจากจะช่วยรักษาความชื้นนะครับของผิวดินนะครับไม่ให้น้ำที่เรารดนะครับ ระเหยไปเร็วขึ้น และยังช่วยนะครับป้องกันไม่ให้วัชพืชนะครับพวกหญ้านะครับเกิดขึ้นมาบริเวณด้านรอบๆนะครับผม วิธีคลุมนะครับก็คือการที่ผมเอาฟางนะครับโรยบางๆนะครับให้ทั่วทั้งแปลงเลยนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใช้การเกลี่ยนะครับ ก็จะเป็นวงแบบนี้นะครับคือเกลี่ย รอบๆนะครับเห็นไหมครับ คือเพื่อให้ตัวต้นพันธุ์ผักสลัดแล้วก็ตัว Colocasia Pharaoh's mask ตัวนี้นะครับ โผล่ขึ้นมาเพื่อรับแสงนะครับ ถ้าปิดอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวน้องจะไม่โตนะครับก็คือเปิดแล้วก็เกลี่ยนะครับรอบๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะทำแบบนี้นะครับ เป็นหย่อมหย่อมหย่อมไปนะครับ แต่มีเทคนิคนะครับการที่เราทำแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็น วงกลมวงกลมแบบนี้นะครับก็คือตอนที่เราคลุมตอนแรกนะครับเราจะเพิ่งมาเกลี่ยแบบนี้นะครับให้เรานะครับทำการรดน้ำหนึ่งรอบนะครับเพื่อให้ฟางที่ ปกคลุมใหม่ๆนะครับยุบตัวลงไปนิดนึงแล้วก็ทำการเกลี่ยนะครับ เกลี่ยเสร็จแล้วก็ทำการรดน้ำหนึ่งรอบนะครับรดให้ทั่วเลยนะครับเพื่อให้ตัวฟางของเรานะครับยุบตัวลงไปนะครับจากนั้นก็ มาจัดการเพิ่มนะครับสำหรับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ในระหว่างที่เรารดนะครับผมมันก็จะมีการปิดทับขึ้นมาอีกนะครับเนื่องจากน้ำเราฉีดนะครับแล้วก็มาเกลี่ยใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ เวลามองก็จะเหมือนคล้ายๆกับ รังนกนะครับ คือเพื่อให้ความชื้นอยู่ได้ทั้งวันนะครับผม ถามว่าจะอยู่ได้จริงไหมก็ช่วยนะครับไม่ได้อยู่ได้ทั้งหมดนะครับก็คือช่วยป้องกันการระเหยของน้ำเร็วขึ้นนะครับให้คงอยู่กับ ผิวดินหรือในแปลงของเรานะครับ เพิ่มความชุ่มนะครับ คือในระหว่างนี้นะครับผมก็ยังจะไม่ใส่ปุ๋ยคอกนะครับเดี๋ยวปล่อยไว้สัก2สัปดาห์ก่อนนะครับเพราะว่าตัวโคโลคาเซียนะครับเขาอาจจะมีความคงทนนะครับต่อพวกยูเรียนะครับของ ปุ๋ยคอกนะครับแต่ว่าผักต้นผักกรีนคอสพวกนี้นะครับ หรือพวกสลัดต่างๆนะครับเขายังไม่แข็งแรงนะครับผม ต้องรอสักประมาณ2สัปดาห์นะครับก็คือให้รากเขา มีการ ขยายรากไปนิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา รดด้วยปุ๋ยคอกแบบบางๆนะครับเพื่อเร่งการเติบโตนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูนะครับว่าพอน้องเขาโตแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับผมในระหว่างนี้นะครับ ถ้าเราเจอวัชพืชนะครับก็คือพวกหญ้าพวกอะไรเนี้ยก็ให้เราถอนทิ้งนะครับ ก็จะมีขึ้นมาบ้างนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับเก็บทิ้งไปเลยนะครับผม และตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ10 วันนะครับผมก็ประมาณสัก1สัปดาห์เศษๆนะครับ ตอนนี้เจ้า Colocasia Pharaoh's mask นะครับผมของเราก็โตแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ในระหว่างของ ต้น Colocasia Pharaoh's mask ผมก็จะปลูกเป็นผักสลัดนะครับจำพวกคอสนะครับกรีนคอสนะครับแล้วก็จะมีด้านหลังจะเป็นผักสลัดอีกชนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวให้ครบ2สัปดาห์นะครับผมจะนำปุ๋ยคอกมาใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะหว่านปุ๋ยคอกนะครับผมพอครบ2สัปดาห์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกครั้งนะครับตอนที่ผมหว่านปุ๋ยคอกนะครับผม นี่ครับสวยงามเลยนะครับผม และตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว2สัปดาห์นะครับผมครบแล้วนะครับผมก็จะนำปุ๋ยคอกนะครับผม ลงไปใส่ที่ เจ้า Colocasia Pharaoh's mask นะครับแล้วก็เจ้าผักสลัดนะครับของเรานะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ต้นน้องสวยแล้วนะครับ ส่วนวิธีการใส่ปุ๋ยคอกนะครับหรือปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับผมปกติแล้วนะครับถ้าต้นน้องเขาแข็งแรงนะครับ เราสามารถที่จะใส่ได้ตั้งแต่ตอนครบ1สัปดาห์นะครับผมแต่ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้สักประมาณ14วันหรือ2สัปดาห์นะครับผมถึงจะใส่ปุ๋ยคอกนะครับเพื่อ ไม่ให้น้องเขาเหี่ยวนะครับเพราะว่าในปุ๋ยคอกหรือ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับอาจจะมียูเรียที่เราควบคุมไม่ได้นะครับว่าเขามีมากน้อยนะครับ ดังนั้นแล้วต้นพันธุ์ต้นกล้าของผักสลัดแล้วก็ต้นโคโลคาเซียนะครับถ้าเขามี คุณสมบัตินะครับที่โตหน่อยแล้วก็แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะทำให้เวลาที่เราใส่ปุ๋ยคอกนะครับ จะทำให้น้องเขาสามารถนำไปใช้ได้แล้วก็ทำให้รากฝอยของเขานะครับสามารถขยายแล้วก็ทำให้ใบเขาเจริญเติบโตได้ดีกว่าตอนที่ เราปลูกใหม่ๆนะครับผม วิธีการใส่นะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับผม ก่อนอื่นนะครับถ้าจะให้ดีนะครับถ้ามีพวกต้นหญ้านะครับหรือวัชพืชนะครับให้เราเก็บออกก่อนนะครับ ก็คือทำการถอนทิ้งนะครับ แล้วก็ทำการพรวนดินนะครับพรวนนะครับพรวนดินแต่ว่าดินของผมโปร่งอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ผมก็สามารถที่จะ นำปุ๋ยคอกนะครับลงไปได้เลยนะครับผม การใส่ปุ๋ยคอกนะครับวิธีการก็คือการใส่บริเวณรอบๆนะครับผมถ้าเราใส่ตรงโคนนะครับ รากเขาก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ การเจริญเติบโตของรากเขาก็จะไม่ขยายออกมาด้านข้างดังนั้นแล้วเมื่อรากเขาไม่ขยายออกมาด้านข้างการเจริญเติบโตของเขาก็จะน้อยแล้วก็ใบเขาก็จะไม่ขยายนะครับดังนั้นแล้ววิธีการใส่ก็คือการใส่บริเวณ รอบๆแล้วก็ห่างมาด้านนอกนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่แค่บริเวณโคนต้นแบบนี้นะครับ การหาอาหารของรากเขานะครับจะออกมานิดเดียวนะครับทำให้ใบของเขาไม่ขยายต้นเขาก็จะไม่โตนะครับ แต่การที่เราใส่บริเวณรอบๆแบบนี้นะครับหรือร่องนะครับที่เราพรวนนะครับ จะทำให้รากเขาขยายออกมาด้านนอกนะครับผม และอีกวิธีการหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าปุ๋ยคอกของผมมันเป็นปุ๋ยคอกค้างปีนะครับก็ การร่วนแล้วก็การเป็นฝุ่นของเขาจะเยอะนะครับวิธีการของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ผมรดน้ำลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เรานะครับนำปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยมูลไส้เดือนที่มีฝุ่นนะครับลงไปใส่นะครับเขาจะได้ดักฝุ่นด้วยนะครับ จะไม่ทำให้ฝุ่นคลุ้งนะครับจะไม่ต้องมีอันตรายต่อร่างกายเรานะครับผม นี่นะครับผม ถ้าเป็นพวก วัชพืชก็เก็บทิ้งนะครับผม ปกติจะเป็นคุณแม่นะครับเป็นคน ช่วยดูแลในแปลงนะครับ งานอดิเรกของ คนแก่นะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกแล้วนะครับหรือปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับก็ให้เราทำการรดน้ำนะครับ เพื่อทำความสะอาดใบของเจ้าผักสลัดแล้วก็เจ้า Colocasia Pharaoh's mask นะครับผม นะครับตัวฝุ่นหรือละอองของ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยมูลไส้เดือนจะได้ไม่ไปปิดปากใบนะครับผม นี่ครับแล้วก็ผักจะได้สดชื่นด้วยนะครับ โอเคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมการใส่ปุ๋ยคอกนะครับช่วงอายุระหว่าง2สัปดาห์นะครับหรือ14วันนะครับผม ข้อดีของการที่เรามี ฟางข้าวนะครับมาปกคลุมบริเวณหน้าดินนอกจากจะรักษาความชื้นนะครับของผิวดินแล้วก็หน้าดินแล้วนะครับ ยังช่วยนะครับกรณีที่เราใส่ปุ๋ยคอกหรือ พวกปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับตัวปุ๋ยจะไม่ได้ลงไปสัมผัสกับรากของผักเราโดยตรงนะครับดังนั้นแล้วก็จะโอกาสที่จะทำให้เกิดรากเน่าก็จะมีน้อยนะครับเพราะว่า ปุ๋ยคอกจะอยู่บนฟางข้าวก่อนนะครับแล้วก็หลังจากรดน้ำลงไปเขาจะค่อยๆซึมลงไปนะครับผม แบบนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีของการมีฟางข้าวปกคลุมก่อนที่จะถึงตัว ดินที่ใช้ปลูกผักนะครับผม นี่ครับฟาโรแมสนะครับ ใบสวยเลยนะครับ แต่ก่อนที่ใครบอกว่าปลูกยากๆนะครับผมปลูกในแปลงก็เกิดทุกต้นนะครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนที่ผักครบพร้อมที่จะ เก็บผลผลิตแล้วเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ และตอนนี้ผักสลัดของเรานะครับก็เกือบจะครบ40วันแล้วนะครับผม ก็สักประมาณ30กว่าวันนะครับผม แต่ก็สามารถนำไปรับประทานได้แล้วนะครับผมซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าผักของเราโตเต็มที่แล้วนะครับเห็นไหมครับนี่คือผัก กรีนคอสนะครับผม บางต้นคุณแม่แกก็แอบเก็บไปรับประทานแล้วนะครับ นี่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเจ้าฟาโรแมสของเรานะครับหรือ Colocasia Pharaoh's mask นะครับก็โตเต็มที่แล้วนะครับผม แทบจะเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ผักกรีนคอสนะครับที่เราปลูก หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าทั้ง Colocasia Pharaoh's mask แล้วก็เจ้ากรีนคอสแล้วก็ผักสลัดครับจะโตขึ้นแล้วก็มีความเขียวขึ้นนะครับจาก ปุ๋ยนะครับที่ได้รับนะครับผม นี่ก็คือการปลูกผักสลัดนะครับแซมในระหว่าง ต้นพันธุ์ของเจ้า Colocasia Pharaoh's mask นะครับผมเพื่อประหยัดพื้นที่รวมทั้งนะครับเพื่อลดการใช้พื้นที่แล้วก็ช่วยในการรักษาความชื้นในดินด้วยนะครับเพราะว่าจะไม่ได้มีแค่เจ้า ฟางข้าวอย่างเดียวนะครับก็จะมีพวก กรีนคอสพวกผักสลัดนะครับมาเสริมนะครับ ก็อาจจะมีหญ้าขึ้นมาแซมบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะทำการกำจัดวัชพืชพวกนี้นะครับออกไปนะครับ นี่นะครับผม สวยงามนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมเราก็สามารถนำกรีนคอสหรือผักสลัดของเราไปรับประทานได้แล้วนะครับผมวันนี้เราก็นำมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าการปลูกผักสลัดหรือพวกกรีนคอสนะครับแซมในร่องแปลงต้นพันธุ์ของ Colocasia Pharaoh's mask นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสามารถทำได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ THAI IQ PLUS ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ